สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทีเด็ดหวยล็อก ให้หลัก 3 หลัก 4 นะคะ 02 06 07 08 09 12 18 17 18 19 32 36 37 38 39 42 46 47 48 49 52 56 58 59 เน้นที่ 36 37 38 46 47 48 036 037 038 046 047 048 236 237 238 246 247 248 สารเพียงตานะคะ 32 30 31 92 90 91 62 60 61 แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะคะ แอดพลายแก้ว เลขวิ่งล่างนะคะ ให้หลัก 8 หลัก 5 85 25 95 86 ลูกศิษย์หลวงพ่อนะคะ สวยจริง ให้หลัก 3 หลัก 4 31 32 36 34 41 42 46 44 สวยจังให้หลัก 6 หลัก 8 นะคะ 66 63 65 61 86 83 85 81 งวดนี้มี 3 นะคะ ปู่ทวดให้หลัก 5 หลัก 4 และหลัก 8 58 48 88 51 41 81 ย่าทวดนะคะ ให้หลัก 2 หลัก 6 และหลัก 9 22 62 92 28 68 98 เซียมซีเสี่ยงโชคนะคะ 4 ตัวมา 2 ตัว ให้หลัก 8 หลัก 0 289 81 89 82 01 09 02 เสี่ยงโชค 4 ตัวมา 2 ตัวนะคะ ให้หลัก 4 หลัก 7 42 41 49 72 71 79 ตูมตูมนะคะ เด่นบนให้หลัก 4 41 45 47 641 347 เด่นล่างให้หลัก 8 80 85 89 ทวีลาภผลบนนะคะ ลอยตัวเดียว ให้หลัก 2 หลัก 8 บนเน้นที่หลัก 8 แถม 3 ตัวเต็งโต๊ดด้วยนะคะ 81 84 984 ข้อมูลล่างให้หลัก 0 หลัก 6 01 05 61 65 เพชรแท้นะคะ บนให้หลัก 7 07 47 547 ล่างให้หลัก 2 21 27 16 มีนาคม 2565 นะคะ ลือลั่นสนั่นเมือง บนล่าง 06 86 64 84 96 94 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยโชคดีค่ะ